นี่เรากำลังทำบ้านน็อคดาวน์นะครับบ้านน็อคดาวน์ ทำจากไฟเบอร์กลาส ไฟเบอร์กลาสเลยเป็นโครงเหล็กครับโครงเหล็กข้างใน นี่เป็นไฟเบอร์กลาสไฟเบอร์กลาส รออีกประมาณ1 เดือนครับได้ชมแน่ๆ ไฟเบอร์กลาส ไฟเบอร์กลาสทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยนะครับ ตามมา ดูอีกด้านหนึ่งนี่ไฟเบอร์กลาส เป็นกลมๆเลย บ้านน็อกดาวน์ อันนี้ฐานนะครับมาดูฐานก่อนนี่ยังไม่เสร็จมาดูฐานก่อน ฐาน ไฟเบอร์กลาสรองรับบ้านน็อคดาวน์นี่ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จ ตรงนี้จะเป็นที่ห้องน้ำ ตั้งห้องน้ำ ฐาน ทำไว้เรียบร้อย เอายกมาประกอบกัน จะเป็นหนึ่งหลัง มา1 เดือนครับ1 เดือนท่านได้ชมบ้านน็อคดาวน์แน่นอนครับ